โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ขอบคุณครับ
ดูกระเป๋าลาย
2559 2561
2559แป๊บนะ
มิเกลเมื่อกี้แบบเป็นไงบ้างไม้เปิดเป็นไง
มากค่ะ
ไม้เปิดไม่ได้เปิดโดนยิง
ให้ไปแล้วไง ให้ไม่ได้แล้วให้ไปแล้ว
มีใครยังไม่ได้ดิ
ยังไม่ได้จากมิเกลเลย
เลขอะไร
เลข1958
ให้ไปแล้วมาบอกคนนี้ให้แล้วค่ะ
ใช่เหรอ
ให้ตอน
มีใคร
2953
พี่ฮันน่ะ
พี่ให้แล้ว ให้ตอนนี้ไง airdrop อ่ะ
พี่จูดี้
หนูให้พี่ฮันแล้วใช่ไหม
กระเป๋าเลขอะไร
2664
หันขวาตัวเองอ่ะ
แล้วกล่องเหรอ
พี่ให้ไปแล้ว
ให้ไปแล้ว
ไปหาแรกเนี่ยแลน
นี่นี่นี่พลอย
หนุ่มเกลหรือเปล่าเกลยืนอยู่หน้าแลนด์คนเดียว
ไหน
เกียวเนี่ย
ใช่เหรอ จำไม่ได้ คนไหน
ฉันจะเล่าเก่าตอนย้อนไป อายุแกได้ พี่สาวเลขอะไรคะ
หนูเลข26เลข2561ค่ะ
แฟนหญิงมาเฝ้าเนี่ย
ขอบคุณค่ะ เลขอะไรคะ
หนูเลข1176ครับ วันนี้ยายแรมแกเรา
ค่ะ
ผมยาวสีขาวขอบคุณค่ะ
ใช่หรอ
หมดเรี่ยวแรงเฝ้ารัง มีรูคอยนางพัดวีเอาใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้การโชว์ตั้งแต่เราโตยังหาดูกันไม่ได้ แววสาใจ
ครับ
ที่พัทยาพัดผม
ครับหนูเกล
นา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 ไอ้ควาย
ดื้อ
มองเหมือนกันอ่ะเองก็งูเองอะลิ้นงูไงตัวหมูไง
หนูจะให้พี่ไปยืนที่มันปลอดภัย
ตัวกากของแก๊ง
ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ตรงนั้นน่ะกลางถนนน่ะ
กลางถนนมันปลอดภัยเหรอครับ
เลขอะไรคะ คนสวย
ไม่ถ้าพี่โดนชนมา
พี่พลอยไพ
จะทำไง
รี
ถ้าพี่เจ็บตัวจะทำไงครับ
เดี๋ยวหนูก็พาไปโรงพยาบาลไงคะ
ผิดอีกแล้วอ่ะ แม่มมันอยู่เลขใกล้กัน เอาโอ้
กระเป๋าอะไรครับกระเป๋าอะไร
พี่จำหนูได้ไหมที่พี่บอกหนูเป็นผี
spoil โลโก้ได้ปะ
ถนนมันไม่ปลอดภัยนะรู้ไหม
พี่ชื่ออะไร
ปลอดภัยค่ะถ้าอยู่กับหนู
อ๋อที่เองเป็นผีห้อยหัวอยู่หน้าแลน
ใช่เหรอหนูจัดการรถให้พี่เหรอ
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า1176ค่ะ
176
1176
แล้วคือ
ค่ะ
ไฟที่แล้วนี่ตีไปเยอะไหมครับเนี่ย
มาเจอกันหมู
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ครับ
น่าจะประมาณ10หัวค่ะ
ใช่เหรอ
หัวเพื่อน9หัวเขา1
ไม่เป็นไรครับ ผิดพลาดได้ครั้งหน้าเอาใหม่ครับ
หนูอยากเล่น <laughs> หนูตีเยอะอยู่นะคะ อันไฟแป๊บเดียวเอง
พูดจริงไหมเนี่ย คือจะบอกว่าหนูเก็บเยอะใช่ไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เพราะหนูตีไปเยอะมันเลยไฟแป๊บเดียวใช่ไหม
อะไรนะคะ
เพราะหนูตีไปเยอะแล้วมันไฟแป๊บเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ ถูกต้อง
อุ้ย
พี่คนไหนคะ
เก่งมากครับ
ตีเป็นแตกเลยค่ะ
ธนาคาร
แล้วพี่ไปทำอะไรมาบ้างเนี่ย
อ๋อไปดูเขาตีมาครับ
ทำไมไม่เดินดูหนูตีเลย
ไอ้บัสพาไปครับ
ถ้าไม่ดูคนอื่นตีทำไมไม่ดูหนูตีล่ะคะ พี่ก็บอกพี่บาสสิบอกว่าไปดูตรงเดลตีดีกว่าไอ้พี่บาส
ไอ้บัสมันพาไปเองครับ
อ่ะพี่ก็ต้องพูด แม่พี่บัสก็ตี
พี่ไม่พูดครับพี่ไปกับมันเงียบๆเนี่ยครับ
ต้องพูดนะคะ ไม่งั้นจะรู้ไหม ถูกไหมหรือพี่ไม่อยากดู
ใช่พี่ก็ไปกับมันนะครับไปไหนก็ได้ครับ
ไม่ได้ เราต้องเป็นคนเลือกด้วย บอกสิว่าอยากไปดูน้องเกลตีค่ะ แต่ว่าพี่เป็นคนตามใจเพื่อนเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับตามใจทุกคน
ตามใจทุกคนด้วย กับหนูนี่ตามใจไหม
ก็ตามใจอยู่นะมั้งครับไม่รู้สิน่าจะปกติก็ตามใจไงครับ
พี่ไม่มีแฟชั่นอื่นหรอคะ มีแต่กระต่ายอย่างเดียวหรอ
มีอันนี้ครับ
ว้าน่ารักจัง มีอีกไหม
ใส่แค่กระต่ายครับ มีสองอัน
มีแค่สองอันเองเหรอ ไม่ชอบใส่แฟชั่นเหรอคะ
ใช่ครับ ใช่ครับไม่ค่อยใส่
เงินแก๊งค่ะ ไอ้มาเบลมึงมาส่งเงินแก๊งค่ะ
เดี๋ยวไปแลกกระต่ายมาใส่ดีกว่า เห็นมันน่ารักดีค่ะ
ใช่ไหมกระต่ายมันน่ารัก
มีบัตรครบพอดีเลย
แต่ไฟล์ต่อไปหลังนี้ใช่ไหมครับ
กากไอ้กากไอ้แพ้ไอ้กาก
ถ้าค่ะตีหลังดีเลยค่ะ
ฮัลโหล
อ่าไฟล์ต่อไปก็สู้ๆนะครับพี่อาจจะไม่ได้เข้าแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ไปพักแล้วครับ
โอ้แล้วหนูจะได้กำลังใจยังไงทีนี้ โอ้งอม
นี่ไงครับเดี๋ยวให้กำลังใจก่อนไปครับ
ปกติพี่ไปเร็วแบบนี้เหรอ
ใช่ครับนอนไวครับ
โอ
ไม่ที่จริงวันนี้มันพักแกงด้วยค้รับ
แล้วถ้าไม่วันพักล่ะ
ก็ หลังนี้ก็เข้ามาต่อสักพักหนึ่งครับ
ปกติไปกี่โมงคะ
สัก เที่ยงคืนครับเที่ยงคืนตีหนึ่งได้ประมาณนี้ครับ
อืม
คือเด็กอนามัยครับนอนไว
เด็กอนามัยเหรอ
ใช่ครับ
โอเคค่ะ หนูก็นอนไวค่ะ นอนไว6 โมงเช้า
หืม อันนี้ไวเหรอครับ
วัยของเราไม่เท่ากัน
ไม่คือ เราเด็ก15นี่ต้องนอนไวๆนะครับจะได้โตไว
โอเคค่ะ
ๆครับ
งั้นเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเวลานอนละ เอ้า ประเทศสัตว์นรกเอ้ย พ่อมึงอ่ะ คิดจะรีก็รี น้องเดวยังไม่ทันได้ บอดหนุ่มเลย ยังไม่ทันได้บอดลาเลยแป๊บหนึ่งสิ